สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะสวนดุสิตโพลนะคะ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้เผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องที่สุดแห่งปี 2566 ค่ะ โดยสำรวจกลุ่มตัวอย่างนะคะจำนวน 7,398 คน สำรวจทั้งทางออนไลน์นะคะ และภาคสนามเลย ระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 ธันวาคมปีที่ผ่านมาค่ะ โดยครอบคลุมนะคะทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม เรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันต่างๆค่ะ โดยเรามาดูนะคะในด้านกีฬาค่ะ นักกีฬาที่สุดแห่งปี 2566 เริ่มจากฝ่ายหญิงกันก่อนเลยค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ ตกเป็นของน้องเทนนิสพาณิภัคนักกีฬาเทควันโดนะคะสุดเก่งของไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกปี 2020 ค่ะ ด้วยผลโหวตนะคะ 48.56% ค่ะ อันดับ 2 นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีของเรานะคะ นักวอลเลย์บอลหญิงขวัญใจแฟนๆชาวไทย รางวัล MVP ชิงแชมป์เอเชียปีล่าสุด ที่กำลังโลดแล่นนะคะ ในลีกญี่ปุ่น กับทีม victorina himeji ค่ะ ผลโหวตนะคะ 16.24% ค่ะ อันดับ 3 นะคะ เมรัชนกค่ะ นักแบดมินตันสาวไทยนะคะ ประเภทหญิงเดี่ยว 15.11% ค่ะ อันดับ 4 นะคะ นักวอลเลย์บอลหญิงอีกคนค่ะ มือเซตมากความสามารถ ชมพู่พรพันธ์ 12.69% และอันดับที่ 5 นะคะ ตกเป็นของปอปอซับซีรีค่ะ นักแบดมินตันนะคะ ประเภทคู่ผสม 7.40% ค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่นักกีฬาที่สุดแห่งปีฝ่ายชายกันบ้างค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ ตกเป็นของเจชนาทิพย์ค่ะ นักกีฬาฟุตบอลไทย 34.01% ค่ะ อันดับ 2 นะคะ บัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทย ผลโหวตนะคะ 27.34% อันดับ 3 นะคะ เทพบิวภูริพล ลมกดขวัญใจชาวไทยค่ะ 14.30% อันดับ 4 นะคะ ตะวันฉาย PK แสนชัย มวยไทยยิม 12.75% และอันดับ 5 นะคะ ตกเป็นของฉลามเอสสุภะค่ะ ผลโหวตนะคะ 11.60% นั่นเองค่ะ ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ สมมงที่สุด ต่อมานะคะเรามาดูฉายาคนกีฬาปี 2566 กันค่ะ ตั้งโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย ได้คัดเลือกมาทั้งหมด 12 ฉายาด้วยกัน ไปดูกันเลย เริ่มจากมาดามแป้งค่ะ ผู้จัดการทีมฟุตบอลไทย ฉายาเชื่อแป้งอีกครั้งพลตำรวจเอกสมยศนะคะ ฉายาออสอายแล้ว บิ๊กต้อมค่ะ ฉายาต้อมแก้ปม บิวภูริพลนะคะ ฉายาลมกดเกลียกระตุก วิวกุลวุฒินะคะ ฉายาแชมป์โลก 3 เกม กีฬา e-สปอร์ตค่ะ ฉายาจอยร้อยล้าน เทนนิสพาณิภัคนะคะ ฉายาราชินียอดแชมป์ สมเกียรติจันทาค่ะ ฉายาเกือบหลับแต่กลับมาได้ มวยวันค่ะ ฉายาวันพลิกชีวิตคนมวย รถถังนะคะ จิตเมืองนนท์ค่ะ ฉายาเงินเต็มถัง ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะคะ ฉายาเทพได้แม้ไร้เซียน และทีมกอล์ฟสาวไทยค่ะ ฉายาสี่โปสาวทะลุโลกค่ะ เป็นไงบ้างคะ ฉายาแต่ละคนเนี่ยได้ไหม ทางสมาคมนักข่าวนะคะ ก็บอกว่าการตั้งฉายาคนกีฬา 2566 เนี่ย เพื่อกระตุ้นการทำงาน เผยแพร่ชื่อเสียงนะคะ หยอกกันเล่น ไม่ได้มีการลบหลู่นะคะ หรือปีนเกลียวแต่อย่างใดค่ะ แต่ยังไงนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร และชมพู่พรพรรณนะคะ ตัวแทนหมู่บ้านนะคะ จากทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่คว้านักกีฬาที่สุดแห่งปี 2566 ค่ะ อันดับที่ 2 นะคะ และ 4 มาครอง สมมงมากๆค่ะ วันนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ